สวัสดีครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นใน part นี้นะครับก็ยังจะเป็นการวัดค่ากลางของข้อมูล วันนี้จะเป็นการนำเสนอการหามัธยฐานนะครับกับฐานนิยมนะครับมาดูมัธยฐานก่อนนะครับหรือ Median นะครับมัธยฐานเนี่ยแปลตรงๆนะครับก็คือตัวตรงกลางนะครับเมื่อเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ การหามัธยฐานมีอยู่2วิธีก็คือ 1 ก็คือหาจากความหมาย นะครับมัธยฐานเท่ากับตัวตรงกลางเมื่อเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วก็ดูว่าตัวที่อยู่ตรงกลางคือเลขอะไรก็ตอบตัวนั้นนะครับหรือถ้ามี2ตัวนะครับก็นำมาบวกกันแล้วก็หารด้วย2นะครับก็จะกลายเป็นค่ามัธยฐานนะครับ หรือหาจากสูตรนะครับก็คือ Median นะครับตัวย่อก็คือ MED นะครับเท่ากับ x n บวก1ส่วน2ก็คือข้อมูลนะครับตัวที่ อยู่ตำแหน่งที่ n บวก1ส่วน2นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างในการหามัธยฐานครับ จงหามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้นะครับมี10 12 7 24 3 18 แล้วก็3นะครับขั้นตอนแรกก็ให้เราเรียงข้อมูลก่อนนะครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับก็จะเป็น3 3 7 10 12 18 และ 24 นะครับ มีข้อมูลอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับเรียงก็ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มีข้อมูลอยู่7ตัวครับก็ตัวที่อยู่ตรงกลางตอนนี้ก็คือ เลข 10 นั่นเองนะครับ นี่อยู่ตรงกลางนะครับมีฝั่งซ้าย3ตัวแล้วก็ฝั่งขวา3ตัว นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้เราก็ตอบได้เลยว่ามัธยฐานเท่ากับ 10 นั่นเองนะครับ หรือจะใช้สูตรนะครับ สูตร บอกว่าจาก วิธีที่2นะครับจาก Median เนี่ยเท่ากับ x n บวก1ส่วน2นะครับในที่นี้เนี่ย n ก็คือจำนวนข้อมูลนะครับเป็น7ตัวเพราะฉะนั้น x 7บวก1ก็เป็น8ส่วน2ก็มีค่าเท่ากับ4นั่นเองนะครับก็จะเป็น x 4ก็คือข้อมูลตัวที่4เราก็นับมานะครับ1 2 3 4ก็มีค่าเท่ากับ10เช่นเดียวกันครับ นี่ตัวอย่างที่1ในการหามัธยฐานครับดูตัวอย่างต่อไปครับ ข้อนี้ก็ จะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด8ตัวนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราเรียงครับ ข้อมูล จากน้อยไปมาก น้อยสุดก็คือ7นะครับ8 10 12 13 14 20 21ครบ8ตัวนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวที่อยู่ตรงกลางนี่ก็จะมีอยู่2จำนวนด้วยกันนะครับ ก็จะมีอยู่2จำนวนก็คือตรงนี้ครับที่อยู่ตรงกลางครับ ก็คือ12กับ13นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง12กับ13อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือนำ2ค่านี้มาบวกกัน แล้วก็หารด้วย2นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 12.5 นั่นเองครับ นี่คือมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้นะครับหรือจะ ตามวิธีที่2นะครับ X n บวก1ส่วน2นะครับคือใช้สูตรนะครับ ก็จะเป็น x 8บวก1ก็เป็น9ก็คือ 4.5 นั่นเองนะครับ 4.5 ก็คือ x 4.5 นี่ก็คือข้อมูลนะครับตัวที่ 4.5 ก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างตัวที่4กับตัวที่5นั่นเองนะครับก็จะเป็น x 4บวกกับ x 5แล้วก็หารด้วย2นะครับ x 4ก็คือ12 x 5ก็คือ13บวกกันหารด้วย2ก็จะได้เช่นเดียวกันนะครับ 12.5 นี่นะครับ เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็หาตัวตรงกลางให้เจอครับถ้าข้อมูลมีจำนวนน้อยๆอย่างนี้ก็ มองดูว่าตัวไหนอยู่ตรงกลางแล้วก็มาคำนวณแล้วก็ตอบไปได้เลยนะครับ การใช้สูตรก็เหมาะสำหรับ ข้อมูลที่มีจำนวนมากๆนะครับก็อาจจะมองยากว่าตัวไหนอยู่ตรงกลางก็ให้ใช้สูตรเพื่อหานะครับว่าตัวที่เท่าไหร่เป็นตัวตรงกลางนะครับ นี่เป็นการหามัธยฐานของ ข้อมูลนะครับที่ยังไม่แจกแจงความถี่ วันนี้จะนำเสนอต่อเนื่องไป ถึงเรื่องฐานนิยมด้วยนะครับ ดูต่อไปครับ ฐานนิยมหรือ Mode นะครับ ก็คือข้อมูลที่ปรากฏให้เห็นซ้ำมากที่สุด นะครับข้อมูลชนิดหนึ่งอาจมีหรือไม่มีฐานนิยมก็ได้นะครับในกรณีที่มีฐานนิยมฐานนิยมจะมีได้มากสุดเพียง2ค่าเท่านั้นนะครับถ้ามีตัวซ้ำกันมากที่สุดมากกว่า2ค่าจะถือว่าไม่มีฐานนิยมนะครับ มาดูในข้อที่1นะครับจงหาฐานนิยมของข้อมูลต่อไปนี้ข้อที่1นะครับ มีข้อมูลกำหนดมาให้นะครับเราก็ดูว่า ตัวเลขที่ปรากฏให้เห็นซ้ำกันมากที่สุดคือเลขอะไรนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเลข3นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ มีทั้งหมด5ตัวนะครับ ก็มีแค่3เพียงค่าเดียวนะครับ ที่ซ้ำกันมากที่สุดในข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฐานนิยมข้อนี้ก็เลยตอบ3นะครับ ในข้อที่2ครับ มีข้อมูลกำหนดมาให้ตอนนี้มีซ้ำกัน มากที่สุดน่าจะเป็น5และ6นะครับ ที่มีเท่ากันอยู่ที่2ตัวเท่ากัน ก็จะมีอยู่2ค่าแบบนี้เราสามารถตอบไปได้เลยว่าฐานนิยมคือ5และ6ครับ ส่วนข้อที่3ไม่มีข้อมูลตัวไหนที่ปรากฏให้เห็นซ้ำกัน มากกว่าตัวอื่นนะครับเราก็เลยตอบว่า ไม่มี ฐานนิยมครับ แบบนี้นะครับ สำหรับ part นี้ก็ เป็นการนำเสนอมัธยฐานและฐานนิยมนะครับของข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่ ใน part ต่อไปเราจะ มาทำแบบฝึกนะครับสรุป เกี่ยวกับค่ากลางของข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่นี้นะครับ สำหรับ part นี้มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับสำหรับนี้สวัสดีครับ